ขับ Bolt โดนบล็อกชั่วคราวโดนแบนชั่วคราวแบบนี้ แก้ได้แค่ปลายนิ้วนะครับ แก้ยังไงไปดูเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว driver ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยเจษ พระกรทองนะครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ไปเน้นทำเพจซะมากกว่า <laughs> วันนี้กลับมานะครับ เอาความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่โดนบล็อกแบบนี้นะครับ นี่แบบขึ้นหน้าต่างให้แบบนี้นะครับผมแก้ได้นะครับ แก้ยังไง เดี๋ยวมาดูคลิปดูให้จบแก้ได้แน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาสมัครขับ Bolt เป็น driver มือใหม่กันเนี่ยยังขาดความรู้ความเข้าใจขั้นพื้นฐานนะครับ หลังจากที่สมัครไปแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้ได้เลยนะครับ ก็ยังไม่ทันได้ทำการเรียนรู้คำแนะนำที่แอปมีการแนะนำนักขับมือใหม่นะครับ มีสมัครเสร็จปุ๊บอนุมัติปั๊บขับได้เลยนะครับ ก็ยังไม่ได้เรียนรู้ขั้นพื้นฐานอะไรนะครับ ส่วนมากก็จะโดนบล็อกโดนแบนกันซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็โดนบ่อยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคำถามซ้ำๆซากๆนะครับ เป็นคำถามยอดฮิตยอดนิยมนะครับ ว่าโดนบล็อกแล้วแก้ไขยังไงนะครับผม คือบางคนก็แก้ไขได้นะครับ บางคนก็แก้ไขไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่ที่กระทงความผิดของเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละว่าทำอะไรมานะครับ ส่วนใหญ่ที่แก้ไขได้จะเป็นความผิดแค่โดนแบนโดนบล็อกชั่วคราวนะครับ ส่วนคนที่กระทำความผิดขั้นทุจริตเลย อันนี้คือถาวรนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ที่จะมาแนะนำวันนี้คือคนที่โดนบล็อกชั่วคราวและแก้ไขได้นะครับอ่ะนะครับ แบบไหนที่เราเรียกว่าโดนบล็อกชั่วคราวนะครับ คือส่วนมากเนี่ยจะได้รับข้อความนะครับแบบนี้อ่ะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอ่ะแต่ละคนก็จะได้รับข้อความแตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่าความผิดกระทงมันไม่เหมือนกันนะครับ โดนรายงานข้อหาไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ว่าคร่าวๆนะครับ ใครที่ได้ข้อความลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาออนไลน์ได้นะครับ เปิดระบบได้อีกครั้งเหมือนเดิมนะครับทำยังไงไปดูครับผมอ่านะครับ หลังจากที่เราได้ข้อความมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถออนไลน์ได้นะครับ เวลาเรากดออนไลน์ปุ๊บมันจะขึ้นข้อความแบบนี้ใช่ไหม หรือข้อความลักษณะแบบนี้นะครับผม ให้เราไปดูที่หน้าแอปของเราขึ้นมานะครับ เปิดหน้าแอปของเราขึ้นมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าแนะนำเป็นแท็บอยู่ข้างล่างคำว่าออนไลน์ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าต่างให้ดูนะครับอ่านะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ มันจะขึ้นว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของแอปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีแบบนี้นะครับ หรือคำว่าทำตามคำแนะนำหรือคำแนะนำนะครับ แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้ามีแบบนี้คือเพื่อนๆใจชื้นได้เลยว่า มีโอกาสที่จะกลับมาออนไลน์หรือเปิดระบบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือท่านถูกทำโทษเพียงแค่โดนบล็อกโดนแบนชั่วคราวนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆครับ จิ้มเข้าไปตรงคำนี้นะครับ ตรงแถบตรงนี้นะครับผม แล้วจะมีสไลด์ขึ้นมานะครับ เป็นหัวข้อนะครับคำแนะนำต่างๆให้เราอ่านนะครับ พยายามอ่านให้ละเอียดนะครับทำความเข้าใจนะครับ เมื่ออ่านหัวข้อนี้เสร็จแล้วให้แตะที่หน้าจอมันก็จะสไลด์สไลด์สไลด์ไปเรื่อยนะครับผมมีประมาณ ห้าหก สไลด์นะครับผมแต่ละคนก็จะได้สไลด์ไม่เหมือนกันข้อความก็คล้ายๆคลึงกันนะครับอาจจะแตกต่างกันแค่บางหัวข้ออาจจะสลับกันอยู่นะครับ เพราะว่ากระทงความผิดมันไม่เหมือนกันนะครับ ถูกรายงานไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเมื่อแตะ เสร็จอ่านจบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแสดงความยินดีว่าคุณกลับมาออนไลน์ได้อีกครั้งแล้วนะครับผมอันนี้ก็ แสดงว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ กลับไปออนไลน์ได้เหมือนเดิม เปิดรับงานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ ถูกบล็อกถูกแบนชั่วคราวนะครับ จากกระทงความผิดที่มันไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับ จากหัวข้อที่ผมได้ ขึ้นสไลด์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อต้นคลิปนะครับ ผมก็จะบอกว่าอันนี้คือโดนบล็อกโดนแบนชั่วคราว สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องส่งรายงานหรือว่าอีเมลไปหาทีมงาน support นะครับ เป็นกระทงที่ไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนคนที่ไม่มีนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ท่านอาจจะ ถูกแบนถาวรนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะ ลบแอปทิ้งแล้วสมัครใหม่ ก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ เพราะว่าการสมัครใหม่ก็ยังจะใช้เอกสารเดิมบัตรประชาชนเดิมใบขับขี่เดิม เลขบัตรประชาชนเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการใช้ข้อมูลเดิมของบุคคลนะครับ สมัครมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้อง เสียใจด้วยนะครับผมทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็พยายามรักษา เครื่องมือของเราเนี่ยเอาไว้ทำมาหากินไว้นานๆนะครับ พยายามอย่าไปทำทุจริตนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุจริตแล้วเนี่ยมันเป็นข้อหาที่รุนแรงนะครับ ไม่สามารถที่จะกลับมาออนไลน์ได้อีกแล้ว หลังจากที่เราโดนแบนโดนบล็อกไปนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ไม่สามารถยอมรับได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ การทุจริตนะครับผม ผมพูดถึงการทุจริตทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิดข้อบังคับ ผิดกติกา หรือผิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผิดกฎของแอปที่แอปกำหนดเอาไว้นะครับ ก็พยายามรักษาให้ดีนะครับ แอปเรามีไว้ทำมาหากินนะครับ จะได้มีแอปใช้นานๆนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวเจดด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามรับชมกันขอบคุณครับ